สวัสดีครับ พบกับผม Thongpoon Buriram อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู ต้นไม้ที่ปลูกไว้นะครับ หลังจากหนึ่งเดือนผ่านไป เขามีพัฒนาการเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้คือต้นมะฮอกกานีนะครับพี่น้องครับ อตอนนี้เขาฟื้นมาแล้ว พอดี มีฝนตกมาด้วยวันนี้นะครับ เขาก็เลยได้รับความชื้น พอดีนะครับ ส่วนอันนี้อาคาเซียหรือว่ากระถินเพทานะครับ ก็โอเคแล้วนะครับ ส่วนอันนี้ ต้นหลุมพอนะครับ เป็นต้นที่ต้นไม้ทางภาคใต้นะครับ ผมหามาปลูกเพื่อที่จะ ทดสอบดูว่า เขาอยู่ได้ไหมนะครับ คือปี แรกๆผมปลูกไปแล้วนะครับ แต่ว่าตายหมดนะครับ ตายเกือบหมด ปีนี้เอาใหม่ ผมก็เลยเอามาปลูกในแปลงนี้เลย ในแปลงนี้คือเป็นแปลงนานะครับ แปลงนา เป็นแปลงที่ไม่ได้ถมที่นะครับ ปลูกในแปลงนาแล้วก็จะมีหญ้าขึ้นมาเยอะมากนะครับ หญ้าพวกนี้แหละครับที่จะเก็บความชื้นไว้ได้ดีมากนะครับ แล้วก็ เวลาเขาย่อยสลายก็จะกลายเป็นปุ๋ย ให้ต้นไม้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยนะครับ หลายต้นนะครับ ก็โอเคนะนี่คือต้นอาคาเซียหรือว่ากระถินเพทานะครับ อันนี้คือ มะฮอกกานีนะครับ อันนี้คือต้นหลุมพอนะครับ ถ้าดูจากต้นนี้ในตอนนี้ก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่า ต่อไปเขาจะเป็นแบบไหนนะครับ ไว้ผมจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะครับ คลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้บ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ผิดถูกอย่างไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ